เดี๋ยวเราขับไปหา fisherman กันฮะ คนที่ผมไปติดต่อเรือด้วยเมื่อวานเพื่อที่จะข้ามไปจาโคไอแลนด์ คือบริเวณนี้มันไม่มีหมู่บ้านคนนะเพื่อนๆ ต้องขับขึ้นไป 4-5 กิโลอ่ะ ก็คือถ้าไม่มีรถเช่า ไม่เช่ามอเตอร์ไซค์หรือเช่ารถยนต์ขับมา ไม่สามารถเข้ามาถึงพื้นที่นี้ได้ มันมายากมาก ถนนก็ไม่ดี ถ้าจะขึ้นพวกรถบัสขนส่งอ่ะ ก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม ผมไม่รู้ว่าจะมีคนไปส่งไหมนะ แต่เมื่อวานมาติดต่อแล้วไง ไม่รู้ว่าคุณลุงเมื่อวานจะอยู่ไหม Bom dia. I want to go to Jaco.
The fisherman is not here.
Here yet. Yeah, they went for fish, so you're gonna be wait.
Because yesterday I come to contact with them. He said 9 o'clock. That's why I come here. <laughs>
Oh, 9 o'clock, huh?
Yeah.
Oh, Timorense is not on time.
Timor is not on time.
<laughs>
Timorense is very, very correct jam pada orang ini.
Are you here for holiday too?
Yes.
Yes.
Ah, you're a tourist too, yeah?
Yes.
From Delhi.
Yo.
Local tourist.
Very far.
Philippines? No?
Thailandia.
Ooh,
<laughs>
Thailand.
It's very difficult. I ride a motorbike.
It is very difficult.
Yeah.
Even with cars, still difficult.
Yeah, the way is very bad. <laughs> ก็เดี๋ยวรอดู Fisherman มาแล้วกัน ผมก็ออกมาตั้งแต่9โมงเช้าอะเพราะว่าเขานัดเราอะเพื่อนๆเมื่อวานอะแต่ก็มาเจอกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวติมอร์เขาขับรถมาก็ยังบอกว่าทางมันมายากมากๆมาดูสีน้ำทะเลตอนเช้ากันนะฮะ เมื่อวานมาถึงมันบ่ายๆแล้วอะแล้วมันครึ้มๆมันฝนจะตกด้วย แต่ตอนเช้าคือเพื่อนๆดูทรายแบบละเอียดสวยมาก แล้วสีน้ำแบบ โอ้โหมาทะเลมันต้องมีแดดแบบนี้นะฮะ มันถึงจะแบบสวยแล้วก็เที่ยวสนุกนะว้าวตื่นเต้นอะแต่ต้องมาลุ้นกันว่า คนประมงจะมาตอนไหนแล้วเราจะข้ามไปตรงนั้นได้ไหม มาดูว่าเราจะมีโอกาสข้ามไปตรงนั้นไหมเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็มีเรือข้ามไปจาโคไอแลนด์แล้วนะ เพราะว่าผมมาเจอกับ tour guide ที่ timorleste ฮะ ผมขอ contact เขาไว้อยู่เผื่อเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวแต่ว่าหาทัวร์อะไรไม่เจอเนี่ยฮะ คนนี้น่ารักมาก ผมจะขอฝากกระเป๋าไว้ เขาพาลูกทัวร์มานะ Oh, thank you so much. It's my MacBook here, so <laughs> What's your name?
Oh, no, I just give it. Oh, yeah. I'm Alex.
Alex.
Yes.
Yeah. So guys, if you want to travel in Timor-Leste and hire the tour guide, here Alex.
Good to see you.
<laughs> He's very kind.
อันนี้จะเป็นเรือที่เราจะข้ามฝั่งไปนะเพื่อนๆ คุณลุงเสื้อส้มอ่ะ เป็นคนที่จะพาเราไป อันนี้คือ <laughs> คนที่เขามาเที่ยวนะนี่ ก็ช่วยกันเอาเรือลงทะเลฮะ เพื่อที่จะไปส่งนักท่องเที่ยว จะบอกว่ามันไม่ใช่ ความโชคดีของแต่ละคนนะที่จะมาเพื่อนๆ บางครั้งเขาไม่มีน้ำมันก็ไปไม่ได้นะ หรือบางครั้งไม่มีคนพาเราไปก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องรออ่ะ อันนี้คือสองคนที่เราจะข้ามไปด้วย ลูกทัวร์ของอเล็กซ์เมื่อกี้ 11:30 yeah?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Suitable time.
Amnen itu 10. Amen tadi meluar, main amen tadi meluar. Mana?
จะข้ามไปด้วยเหรอ
Halo.
อ่ะ ไปได้ไหมเนี่ย เรือเล็กๆ แต่ว่าคนไปเยอะมาก ให้ดูสีน้ำ สีน้ำแบบ Blue Lagoon เวอร์ ว้า
Oh, ini bukan tadi ibu ini.
ว เหมือนระยะทางมันไม่ไกลนะ แต่ว่านั่งไปก็น่าจะ 15 นาที อ่ะ
Hari tasi ini.
ดูคลื่นทะเล
What time you go back?
11:30.
11
30.
30.
Yeah.
11.30.
ว้าว ดูสีน้ำ เพื่อนๆ สีน้ำสวยมาก Oh my god ช็อกอ่ะ เหมือนมันใสมาก timorleste Unseen ฮะ Unseen Island มาก สีน้ำคือ the best สวยมาก
Hau pai lalu atena. Pai la atena. Hau ai naro dete. Hau ki kai nare.
คือมองด้วยตาเปล่าตอนเนี้ยสีน้ำโคตรใส มันไม่เหมือนที่เกาะลีเปะเพื่อนๆ ถ้ามีแดดออกมานะ มันจะแบบสวยมากๆ ดูดิ ตอนนี้ยังแบบใสมากอะเป็นสีฟ้าๆคริสตัลเวอร์ แต่จะบอกว่าเหมือนฝนจะตก สวยมาก นี่ฮะ เรามาถึงแล้ว Jaco Island
Hau telefone bolsa label tung he.
โอ้ my god ดูคลื่น
Okay. It's okay, it's okay, it's okay. Kalmete, kalmete.
โอ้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 
Alright, it's okay.
<laughs> It's okay. กระโดดลงก่อนแล้วเรา น่ากลัวมากเลยอะคลื่นอะขอกระโดดลงก่อนเลย ว้า เกาะนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่นะเพื่อนๆ Jaco Island เนี่ยนั่งมาไม่ถึง15 นาทีด้วยมั้ง ถึงละ เพื่อนๆเขาบอกว่าจะพาไปดูปลาวาฬอะไรสักอย่างอะเป็นกระดูกปลาวาฬมั้ง Well, where I'm from? Look at my face.
Thailand, huh?
Ah, yeah. <laughs> Perfect.
The bones of whales.
Is the bone of whale?
Yeah.
Whale bone. Oh my god เพื่อนๆ อันนี้คือกระดูกปลาวาฬ จริงเหรอ มันเหมือนหินอะใหญ่มาก So the whale will be very big.
Yes, very big.
อ่า ว้าว ใหญ่มาก มันเหมือนกองอะไรอะขอจับหน่อยนะโหมันเป็นกระดูกแบบนี้เลยเหรอ โคตรใหญ่อะถ้าไม่รู้คิดว่าเป็นม้าหินอ่อนหรืออะไรสักอย่างเพื่อนๆฝนตกแล้ว
Sekarang katanya
ตอนนี้ฝนตกแล้ว เราไม่ได้เอาอันนี้มาด้วยอะเสื้อกันฝนอะเพื่อนๆเพราะผมจะเอากระเป๋าฝากไว้กับไกด์เมื่อกี้คงไม่มีฟ้าผ่ามั้งนี่ ตรงนี้นี่ ขอหลบใต้ต้นไม้แป๊บ แล้วจะบอกว่าเราลืมเอาแว่นว่ายน้ำมาด้วย <sighs> ซันนี่ ลืมนั่นลืมนี่ ตอนแรกว่าจะเอากระเป๋าอันนั้นมาไง แต่พอมีคนฝากก็ลืมเอาแว่นว่ายน้ำมา แล้วเราจะเห็นอะไรใต้ทะเลได้บ้างวะเนี่ย ตอนนี้แดดฝั่งนี้ออกนะฮะ แต่ว่าฝั่ง land อะฝนตกดูดิแปรปรวนมากอากาศ ให้ดูสีน้ำทะเลตอนนี้เพื่อนๆซิมิลันไทยแลนด์มาก ว้า โคตรสวยคือที่หลีเป๊ะมันก็สวยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่สีนี้ไง อันนี้คืออยู่กลางมหาสมุทร มหาสมุทรอะไรนะแปซิฟิกเหรอเพื่อนๆว้าว ตอนนี้โกรธตัวเองมากที่ลืมเอาแว่นกันน้ำมา แว่นตาว่ายน้ำมา สวยมาก น้ำใสมาก สวยกว่าโบราไกฟิลิปปินส์ คือสวยกว่าโบราไกฟิลิปปินส์ ในที่สุดผมก็เห็นที่ที่แบบสวยกว่าโบราไกแล้วนะ เพราะว่าเวลาผมไปทะเลผมจะชอบเปรียบเทียบกับที่นั่นใช่ไหม แต่คือมา Jaco Island ที่ timorleste โอ้โห สุดยอด แล้ว private มาก ไม่มีคนเลย <laughs> มีแค่กลุ่มเราเนี่ยฮะเพื่อนๆ You come here often? How many times you come here?
Two times.
Two times. You first time?
His first time.
You from Dili too?
He's from Liksa.
Ah, it's beautiful, you think?
Yes.
<laughs>
Beautiful we have.
It's the most beautiful. Ah, very beautiful. In Thailand, not really like this. Only one island, same color of the water. Yeah, but the rest not. Here, very beautiful everywhere. <laughs> The sea. Wow. Woo. The color is blue. Oh my gosh.
Reef corals.
The leaf.
Reef coral, coral, coral.
Coral.
Oh, coral. Ah, yeah. Here don't have coral.
I think here we have.
Yes, in Atauro Island.
Ah,
There are many in Atauro.
yeah. But in Thailand, tourists a lot.
Yeah.
So tourists destroy the coral many times. That's very bad. Yeah. But here, I think the nature still maintain and very beautiful.
Yeah.
Yeah. Can I borrow this glass
Oh yeah.
to swim? Because I forget mine.
Yeah.
I will borrow for a while. <laughs> Thank you so much. <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> โอ้โห ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เพื่อนๆ ถ้าไม่มีคนท้องถิ่นที่เนี่ย คิดว่าเราจะมีหน้ากากพาเพื่อนๆไปดูใต้น้ำไหมเนี่ย ได้เวลากลับกันแล้วเพื่อนๆ2 ชั่วโมงก็พอดี suitable time คือถ้าเราไม่มีคนกลุ่มเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ แต่ดีที่แบบเราสามารถยืมพวก snorkeling พวกฟินดำน้ำกับเขาได้
Ini kan baru.
โอ้แม่
More sara sesuai mena lahia ne. Ya sera.
Bye bye จาโค
Oh, los mira saya nih, mira saya nih.
สวยมาก มาดูน้ำทะเลอีกรอบ ว้าว เพื่อนๆโคตรสวย
Oh, ini sini harus seperti ini.
โอเค Yeah สำเร็จกับการมาจาโคไอแลนด์ของเราครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นไงบ้างประทับใจไหมประทับใจเนาะ หลังจากนี้ผมคิดว่าจะต้องขึ้นไปหาโรงแรมที่เมืองตูโตล่ามันว่ามันจะมีที่พักไหม แล้วก็จะพักที่นี่อีกหนึ่งคืนนะฮะ Excuse me, Alex, how much do I need to pay?
$10.
$10.
And
Thank you, brother.
Nice to meet you. Thank you so much for letting me rent your
okay,
<laughs> Yeah.
take care.
<laughs> Take care. Thank you so much. นี่แหละเพื่อนๆ ชีวิต backpacker นะ ก็สอบถามข้อมูลกับไกด์กับอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้หวงข้อมูลนะ เขาก็ช่วยเรานะนี่ เพราะว่า tourism ที่นี่มันไม่พัฒนาเนาะ แล้วผมก็จะพักที่นี่อีกหนึ่งคืนไง ก็เลยลองถามเขาว่ามันมีที่พักอะไรไหม เขาก็แนะนำผมก็เลยตามเขาไปนี่ฮะ <laughs> อีอย่างว่ามาก Bom dia <laughs> อ๋อ โรงแรมเมื่อวานที่เราขับมาถึงตรงนี้เนี่ย อ๋อ นี่ฮะ วิวโคตรดี ว้าว เพื่อนๆ โอ้ วิวดีมาก โอ้โห โอ้ ห้องดีกว่าข้างล่างอีกเพื่อนๆ20 ดอลลาร์เอง อันนั้นกระท่อมละ25 ดอลลาร์ โอเค มีห้องน้ำในตัวด้วย โอเค good. Thank you. What time for dinner?
Up to
6 is okay? Yep. Thank you so much. What's your name again?
Nico.
Nico. Okay. Thank you so much, Nico. <laughs> ว้าว มีแอร์ด้วยเพื่อนๆ20 ดอลลาร์ ตากเสื้อผ้าก่อนฝนจะตก นี่แหละครับพี่เพื่อนซักมือ หลายคนจะแบบ worry กับการซักเสื้อผ้ามากเลย ผมว่าควร worry กับเงินมากกว่านะ <laughs> เวลาหลายคำถามเพื่อนๆถามมาว่า backpack นานๆ ซักเสื้อผ้ายังไง ตอนแรกผมก็งงนะเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นคำถามที่แบบทุกคน worry นะ ผมว่าคำถามที่ทุกคน worry น่าจะแบบจัดการบริหารเงินยังไงอะไรแบบนี้มากกว่า เสื้อผ้าก็นี่แหละฮะ ถ้ามันไม่มากก็ซักมือแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซักใส่ซักใส่ ไม่ได้อะไรมากฮะ <laughs> ผมว่าผมหยิบมาม่ากับปลากระป๋องมาอยู่นะ เดี๋ยวลองดูกัน กินเป็นอาหารเที่ยงอะ มีไหมเอ่ย โอเค มีปลากระป๋องเพื่อนๆ กับข้าวของเรา มื้อเที่ยง ปลาตั้งแต่เมื่อวานนั่นนี่เพื่อนๆ ซื้อมาจากคุณยายเมื่อวานอ่ะ แล้วก็ข้าวผมห่อจากโฮมสเตย์เมื่อตอนเย็นที่เขาเอาให้มันเยอะมากผมก็เลยห่อใส่นี้มา กินได้ไหมอ่ะ ขอเช็คก่อน ข้าวยังกินได้อยู่ ปลาล่ะ มันเป็นปลาย่างอะเนาะ มันน่าจะกินได้แหละ นี่คือถ่ายให้ดูจริงๆเลยนะว่าเอาชีวิตรอดยังไง ในการมาเที่ยวประเทศที่แบบ เมืองไม่มีร้านอาหารอะ ต้องสั่งจากโฮมสเตย์อย่างเดียวเพื่อนๆ จากที่พักอย่างเดียวอะ ผมก็จ่ายแค่อาหารเย็นไปนะ 7 ดอลลาร์ ถ้าผมจ่ายทั้งมื้อเที่ยงมื้อเย็นอะ โอ้ ก็นู่นแหละ 14 ดอลลาร์นู่นแหละเนาะ แต่มันมีข้าวเหลือไง ผมก็ plan ไว้ อันนี้ปลาของเรายังกินได้อยู่ ไม่อายนะฮะ ห่อข้าวไปกินสนามบินเดินทางอะไรแบบนี้ผมก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ต้มมาม่าหุงข้าว อันนี้แค่จิ๊บจอยเพื่อนๆ แล้วก็จะเปิดปลากระป๋องกิน ไม่มีช้อนด้วย น่าใช้มือ ไปล้างมือก่อน ข้าวซ้อมมือของแท้เพื่อนๆ เทราดไปเลย แล้วก็คลุกแบบนี้ไปเลยเพื่อนๆ ขออภัยใครที่ไม่กินมือด้วยนะ แต่เมื่อก่อนบ้านเราอะ ไม่มีช้อนเราก็กินมือกันนี่แหละเนาะ ข้าวซ้อมมือ ต่างจังหวัดบางคนก็ยังกินอยู่นะ มันทำไงได้อะ มันไม่มีช้อนอะเพื่อนๆ ผมก็ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอด ลูกปลากระป๋อง อร่อย <laughs> จะไม่ถ่ายเดี๋ยวเพื่อนๆก็แบบ อยากดูตามติดชีวิต เดี๋ยวก็สงสัยอีกกินยังไงเมืองไม่มีข้าวไม่มีร้านอาหาร choice แรกคือ hotel ให้เขาทำให้สอง ต้องหาชีวิตรอดตัวเองให้ได้ อันนี้ก็ปลา นี่ก็ mackerel fish เหมือนกัน ถ้าไม่กินวันนี้ก็น่าจะกินไม่ได้ละ ยังอร่อย ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงเย็นเพื่อนๆ เงียบมาก เขาไม่ได้พักอยู่ที่นี่นะ ตรงนี้แค่แบบรับแขกอะแล้วเขาก็จะกลับไปพักที่บ้านอะเจ้าของอะ แล้วจะให้ดู เท่าที่ผมจำได้นะ ไกด์อเล็กซ์ที่บอกอะบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นของบรรพบุรุษของเจ้าของที่เราเห็นอะ เขาชื่อนิโค เพราะก่อนที่โปรตุเกสจะมา colonize อ่ะเขาเป็นเจ้าของบริเวณนี้เหมือนเป็นเชื้อกษัตริย์ king queen อะไรนี่แหละที่ผมฟังมานะ แล้วเหมือนเขามีหลุมฝังศพด้วยอ่ะเพื่อนๆ นี่แท่แดน หลุมฝังศพ แล้วตรงนี้พอโปรตุเกสเข้ามาก็คือกลายเป็นป้อมปราการนะฮะ เอียงมากๆมีหลุมฝังศพด้วย <laughs> เอาละเรานอนคนเดียวได้คืนนี้ ดูดิ พื้นที่กว้างใหญ่อะเหงานะบางที แต่ก็ชอบดี เพราะว่ามันรู้สึกว่ามีแค่เราคนเดียวอะที่แบบมาถึงอะเพื่อนๆไปไหนหมดเนาะนักท่องเที่ยว เพื่อนๆดูคลิปนี้ก็แบบอยากให้มากันนะ timorleste ถึงแม้ว่ามันจะเที่ยวยากอะแต่มาแล้วมันคุ้มอะรู้สึกว่ามันภูมิใจอะ <laughs> ก็คือเห็นวิวแบบนี้ โอ้ my gosh ดูตรงนี้ สวยมากพระอาทิตย์ตกตรงนั้นฮะ ว้าอากาศก็ดี แล้วมองลงไปน้ำทะเลแบบ ผมขนลุก ให้ดู ขนลุกเลยอะมันสวยจริง มันสวยงามแล้วแบบ กว่าเราจะมาถึงที่เนี่ยเพื่อนๆเข้าใจไหมว่า กว่าเราจะมาถึงที่เนี่ย มันรู้สึกแบบภูมิใจแล้วขนลุกเลย โอ้รู้สึกขนลุกอะสถานที่นี้มีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ขนลุกเฉย <laughs> ดูวิวตรงนี้อะว้า <laughs> Come here. เฮ้ย น่ารักอ่ะ กล้าๆกลัวๆนะ ทั้งเห่าทั้งอยากมาหา เอ็นดู เอ๊ะเก่ง ตัวแค่นี้เก่ง ดูบ้านคนที่เนี่ยเพื่อนๆ เขาก็สร้างด้วยอิฐนะ ก็ทันสมัยอยู่นะ จะแบบจนจริงๆ ถึงจะแบบมุงหลังคาฟาง มุงหลังคาหญ้าอะไรแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็สังกะสี แต่บ้านคนมีเงินเขาก็จะสร้างด้วยอิฐแบบนี้นะ นี่ฮะ สองชั้นนั่นนี่ ผมเห็นแพะที่เนี่ยเลี้ยงเหมือนวัวเลย ปล่อยกินหญ้า Bom dia Como está? Bom dia Hello <laughs> Hello How are you?
Nya panuna.
Huh? <laughs> Speak English? You speak English?
Au.
I stay here in hotel.
Oh, Pousada.
Yes. I just walk around this village. <laughs> You are local here. You live here.
Yes.
Your house here?
Yo.
Ah. You know where I'm from, my country?
Where come from?
You know? Guess.
Thailand, Thailand.
Correct. Oh, very good. <laughs> This is my channel, YouTube. Yeah, I travel a lot. Yeah. You will be on video in channel. <laughs>
Ini mana tahu.
Yeah. <laughs> Yes, subscribe.
Okay.
<laughs> Subscribe. Yes, perfect. <laughs> มีเด็กข้างล่างขึ้นมาเล่นฟุตบอลที่นี่ คิดว่าเจ้าของเขาไม่น่าจะว่าอะไรมั้งเนี่ย นี่ฮะ เป็นลานฟุตบอลอย่างดีเลย เด็กผู้ชาย Hello Football. <laughs> Bom dia. Show me football. <laughs> ดูเด็ก โรนัลโด เมสซี่ เมสซี่ เนย์มาร์ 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 โรนัลโด เนย์มาร์ เมสซี่ <laughs> Eat? Okay, thank you.
ตอนนี้เวลา6โมงเย็นนะฮะ ผมบอกกับที่พักว่ากินอาหารเย็นตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักเขาทำอะไรให้เรากินบ้าง เพราะว่าจ่ายแพงกว่าเกสต์เฮาส์เมื่อวาน 2 ดอลลาร์ ที่นี่ 7 ดอลลาร์ฮะ นี่ฮะเขาทำให้เราแบบนี้ โอ้ ค่อนข้างดีกว่าเมื่อวานมากๆ มีปลา มี potato อะโวคาโด นี่อะไรอ่ะ ผัดผัก แล้วก็สลัดฮะ perfect perfect 잘 먹겠습니다 อาหารเย็นของเราที่ ตูตัวล่าคืนที่2ครับเพื่อนๆ ดีนะที่เขากินข้าว เบื่อกับขนมปังมาก ยังอยู่ที่โซนเอเชียอยู่ไง <laughs> ข้าวที่เนี่ยน่าอร่อย เพราะว่าปกติที่เคยกินที่ดิลีอะไม่อร่อยเลย มันจะเป็นร่วนๆเม็ดแข็งๆแบบข้าวราคาถูกอะ อันนี้เหนียวๆขึ้นมาหน่อย เมื่อวานจ่ายไป 5 ดอลลาร์แบบไม่มีปลาไม่มีเนื้อเลยฮะ ที่นี่ก็น่าจะหาเนื้อกินยากอะเขากินปลากันนะ อยู่ในทะเล ก็เพื่อนๆที่ hotel นี้เขามีเบียร์ขายด้วยนะ เมื่อกี้นิโคเจ้าของโรงแรมเดินมาถามว่าเอาเบียร์ไหม ไม่พลาด ไม่ได้กินมา1อาทิตย์แล้ว
Bintang.
Oh yes. Obrigado.
Nah,
<laughs> Wow. Indonesia beer.
yeah, Indonesia beer.
Yeah. Good. <laughs> I did not drink beer for 1 week.
Oh yeah.
Yeah, since I come here in Timor-Leste.
Oh yeah. One week in Timor-Leste.
<laughs> Yes.
Oh, I think
<laughs>
working in Timor-Leste no.
No, I travel.
Oh, oh, travel.
Yes. I come here for 12 days.
Oh yeah. But oh,
Yes, yes.
oh,
I love it here. Very beautiful country.
okay, thank you. And then come back to Filipino or what?
<laughs> No, from Thailand.
Oh, from Thailand. I think come.
Yes. <laughs> 1อาทิตย์หลังจากที่ไม่ได้กินเบียร์เพื่อนๆชน บินทัง อ๋อรสชาติที่คุ้นเคย อร่อยมาก แต่ว่าเหมือนมันเข้มอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย 5 เปอร์ 4.5% แต่ทำไมเบียร์อันเนี้ยมันรสชาติแบบ ไม่เหมือนเบียร์ช้างอ่ะ มันแตกต่างอ่ะ ไม่ได้กินนานเหมือนกันบินตัง 1อาทิตย์ 1อาทิตย์ เราก็ได้นะ ไม่กินก็ไม่ตายนะครับผม แต่ว่าถ้าได้กินมันก็ดีอ่ะ I will go to see the sunset. <laughs> It's really beautiful.
Yeah.
Yeah. กินข้าวยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆพาออกมาดู sunset ก่อน เพราะว่าเป็นโอกาสเดียวของเรา เพราะพรุ่งนี้เราก็จะย้ายเมืองแล้ว สวยมาก เดินว้าว ดูมุมนี้ดิ เฮ้ย เกือบละ เกือบละ ดีปะมันมีกระจกแล้วแบบมองมาเห็นพระอาทิตย์พอดีเพื่อนๆ โอ้ my gosh ถึงแม้ว่ามันตกดินไปแล้วแล้วก็มีเมฆเยอะแต่คือ มันก็ยังเห็นแสงแบบเนี้ย โคตรสวยเพื่อนๆ โอ้ my god ดูสีในกล้องดิ ว้าว ในกล้องคือสวยขนาดนี้แล้วใช่ไหม แต่จะบอกว่า ผมเห็นด้วยตาจริงๆตัวเนี้ย สวยกว่า สวยกว่ามาก สวย บอกได้คำเดียวว่า สวยมาก ประทับใจ ปิดท้ายวันของเราที่ตูโตล่าได้แบบ perfect มาก โอ้ยังโชคดีที่แบบ มันเห็นแสงนิดนึงอ่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็สวยแล้ว นี่ ไอ้ก้อนเมฆก้อนนี้มันจะมาบังแล้ว ดูดิ ดูดิ มันเคลื่อนมาแล้ว bye bye อีกวันหนึ่งของเราที่ timorleste ฮะ